ชาวเชียงใหม่ทำพิธีขอขมาปู่แซะย่าแซะแก้อาถรรพ์อาเพศหลังร่างทรงลบหลู่ทำลายความเชื่อศรัทธาวอนเลิกทำคลิปล้อเลียนกระทบจิตใจชาวบ้านวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ศาลปู่แซะย่าแซะเชิงวัดพระธาตุดอยคำ ตำบลแม่เหีย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายชาตรี เชื้อมโนชาญ เลขานุการนายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร หรือ สว.กอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีขอขมา ดวงวิญญาณ องค์ปู่แซะย่าแซะเพื่อขอมิให้เกิดตกขึดอาเพศเหตุร้ายในพื้นที่ตำบลแม่เหียหลังเกิดกระแสวิจารณ์งานประเพณีเลี้ยงดงที่ไม่เหมาะสมลบหลู่ทำลายวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อทั้งนี้งานดังกล่าวจัดโดยเครือข่ายองค์กรเทืองแม่เหียประกอบด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสภาวัฒนธรรมชมรมช่างฟ้อนและชมรมคนบูชาศรัทธาองค์ปู่แซะย่าแซะแห่งประเทศไทยคณะผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณและวิถีประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยโดยเชิญนายเทิดศักดิ์บุญเขียวร่างทรงปู่แซะย่าแซะที่เคยทำพิธีมากกว่า10 ปีเป็นร่างทรงดังกล่าวเพื่อฟื้นฟูความเชื่อศรัทธารักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดมากว่า100 ปีด้วยนายธนวัฒน์กล่าวว่านับตั้งแต่จัดงานประเพณีเลี้ยงดงวันที่ 9 มิถุนายนผ่านมากว่า 20 วันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบมาโดยตลอดและทำคลิปล้อเลียนผู้เข้าทรงนางหงและปู่แซะย่าแซะในทางที่ไม่เหมาะสมส่งผลให้เกิดวิกฤตศรัทธาในหมู่ประชาชนที่เคารพนับถือจนเกิดเวทีเสวนาเชิงวิชาการเพื่อแสดงความคิดเห็นประชาชนโดยมีข้อสรุป2แนวทางคือจัดพิธีบวงสรวงปู่แซะย่าแซะใหม่กับทำพิธีขอขมาดังกล่าวซึ่งเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าให้ทำพิธีขอขมาเพื่อแก้อาถรรพ์อาเพศตามความเชื่อของชาวล้านนาและเพื่อความสิริมงคลของประชาชนในพื้นที่และขอชาวโซเชียลมีเดียเลิกทำคลิปล้อเลียนปู่แซะย่าแซะเพราะกระทบจิตใจชาวบ้านอย่างไรก็ตามทุกฝ่ายได้ตั้งข้อสงสัยและสังเกต2ประเด็นคือเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวมีขบวนการสร้างเรื่องให้ผู้เข้าทรงเป็นเจ้าผู้วิเศษประทับตราเป็นผู้นำจิตวิญญาณความเชื่อดังกล่าวเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในอนาคตเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องดังกล่าวและใครเป็นผู้นำผู้เข้าทรงที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อสัตว์และไม่เคยทำพิธีดังกล่าวมาเป็นผู้ทำพิธีเป็นครั้งแรกโดยไม่เชิญนายเทิดศักดิ์ผู้เข้าทรงที่เคยทำพิธีดังกล่าวกว่า10 ปีมาทำพิธีอย่างใดทำให้การประกอบพิธีประเพณีเลี้ยงดงดั้งเดิมเปลี่ยนแปลงหรือผิดเพี้ยนไปจากเดิมกลายเป็นการแสดงหรืองานอีเวนต์ของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ดังกล่าวภายหลังพิธีขอขมาได้มีการประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นนายเทิดศักดิ์ผู้เข้าทรงได้เสี่ยงทายให้โชคแก่ผู้ร่วมงานเป็นเลข3ตัวคือ3 7 0เลข2ตัวท้ายคือ5 8ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาอย่างมากทำให้แผงหวยที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวขายดีจนเกลี้ยงแผงในเวลาไม่นาน